ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานเฮาเดินทางมาถึงแล้วครับ เดินทางมาถึงปุ๊บ นี่ครับ สุดยอดสถานที่เลยครับ พื้นที่กว้างขวางสวยงามเลยครับ ครับ
เอาสูตรไปรถทุกก็ได้สูตรไปไว้เชิงรถก็ได้รถ
พื้นที่แบบกว้างกว้างขวางสุดยอดเลยครับ นะครับ นี่พอเดินทางมาถึงปุ๊บ พอแต่เพิ่นเห็นรถมาครับ นี่ครับ เป็นกระบะเลยครับ นี่เลยครับ
เอาเลยลูกเลือกเอาลูก
มาหลายเลย
แม่
แยกอยู่แล้วจ้ะ
เป็นลูก นี่ครับ
อยากใช้อยู่นี่บ่ครับผม
จ้าอยู่น้องสังนี่แหละจ้า
FC จากน้องสังครับนำแตงโมมาหนึ่งรถกระบะครับป้าสุดยอดเลย
มาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาดิ
ครับเป็นลูกก็มีนะครับแล้วก็แบบแซ แบบพาแล้วแบบแซก็มีครับ นี่ครับ ของคอ สุดยอดเลย นี่ครับ ตัวนี้แบบแช่ครับนี่ครับ พาแล้วคือเอาไปแช่กินเลยครับบ่ต้องพาอีกครับ สุดยอดครับ
อันรอบบ่ายจะส้มตำ
รอบบ่ายมีส้มตำอีกโอ้สุดยอดเลย
จะมาลงมาตำนี่แหละ แจกฟรีเลย โอ๊ยหน้าไม่สวย
สุดยอดเลยครับ สวยแล้วนี่
หน้าไม่สวยเลยหลีนะ
มีส้มตำนะคะ
ครับ
ตอนบ่ายส้มตำส้มตำมะม่วงแล้วก็อะไรยำมะม่วง
ตอนบ่ายมีส้มตำ
ประมาณ
แตงโมครับ
แตงโมค่ะแตงโม
แตงโม ตรงนี้ผ่าแล้วคันนู้นเป็นลูกเลยครับ <laughs> ฮะเดี๋ยวมีคนบ่กล้าให้เสียงผม
เอ้าเยี่ยมกันเลย ขาพี่ดินขาพี่ดิน
ตรงนี้ผ่าแช่แล้วครับ
มาแม่ลามาแม่ลูก เด็กๆมาลูกมา
ตรงนู้นกระบะคันนู้นเป็นลูกเลยครับ
ประมาณเที่ยงสวนมาเองค่ะพากันปลูก
บ่ย่านดอกว่ามีห้องน้ำอยู่บ่นี่
ห้องน้ำมีทางโน้นก็มีทางนี้ก็มีทางโน้นก็มี
ฮะ
จ้า น้าสาวลงทาน
บอล ย่างเหรียญไปหันละย่างเหรียญไปหันรถเอารถเขาเรียนน้ำถนนเส้นนี้เด้อ เบิ่งว่ามันนั่นต้นไม้ต่ำบ่อ้อมได้อ้อมมาอ้อมมามาจอดพี่
อ๋อเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งก่อนก็ได้ครับ
จะบอกคุยกันรับยางเขาไปทางนี้แหละ
ครับแต่ว่าเวทีเขาจะตั้งหันไปพี่แม่นบ่
ตั้งนี้ครับตั้งชิดต้นไม้
ทิศต้นไม้
แมนเขาก็เลยว่ารถบัสน่ะจอดไว้ทั้งถนน
เขาได้บ่จะย่างไปเบิ่งแล้วบ่ เบิ่งต้นไม้แล้วบ่เขาได้บ่ ฮะ
เบิ่งมันเบียดได้บ่คันเบียด
ค่ะ
คันพ่อเบียดได้ก็เบียดมา ไหนมองไหน บ่เป็นหม่องนี้แม่พี่แม่ถนนแม่ถนนอ้อมบึงได้ไหม ถนนอ้อมบึงได้ ร้านค้าทั้งพุ่นที่แรกว่าเสียมุเจ้ามาหันมันติดร้านค้าหัน
ร้านค้าทางพุ่น
มื้อเช้าคือแล้วจากนี่ก็แล่นไปพี่เลยแม่บอล ร้านค้าเขาเจ้าลื้อแล้วจังซี่แหมแต่นี่มุเจ้าคือยางไปเบิ่งเนี่ยเราก็แล่นอ้อมไปเลย อ้อมมาจอดเป็นแนวหลังเขาเนี่ยแม่ผมเห็นมาเขาอยู่ในห้องไม้ ยาง
แกงผักหวาน
บอลยางเพิ่งต้นไม้แล้วล่ะยางออกมาแล้วมาเอารถ
ครับผม อ๋อ
เอาสิให้ได้เจ้า
เสียผู้เดียวเลยดิ
ทุกคน
<laughs>
คนเนี่ยพักหวานผมมันเป็นปลา เอาอีนั่งเนี่ยมันขึ้นนอนแล้วมันลุกมาอย่างมันเนี่ย
ลุกมายายไล่เสียงดัง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงก็เลยลุก
มามาแกงว่าปนาหมูแก้มนางกินงับงับอยู่เจ้าของ
นี่ดีนี่ดี
นี่
หัวเต้าหัวบ่หนูกินแล้วหนูได้แล้วตัวหนึ่งสิไปเอิญ
บ่พุ่นนะเป็นลูกไหมอยู่รถกระบะไหม
เอาเขาอ่ะไม่กินแกงโม่เราจะได้กินแล้วแม่
บ่
เตรียมปาก
ป้า
มันนี่เอาจักสี เอาจักสีมันนี่
ชวนแฟนมาเอง
เป็นลูกก็มีนะคะแตงโมไปเอามาไว้กินเลย
ได้หากระปุกแตกแล้วหากแก้มแตกหักแล้ว
ใช่ใช่สารกำลังเยอะเลย
นะ พอแต่
ทำไม
พอแต่เพิ่นเห็นรถบัสลังเขามาปุ๊บเพิ่นขี่นำก้นเขามาเลย
เพิ่นว่าทีมงาน
<laughs> สุดยอดอีหลีครับ
ได้ยัง เมื่อเนี่ยอันนี้ชุดที่อะไรล่ะ
ชุดที่สามโอ้โห <laughs> ไปเปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับด้านนี้ครับเป็น
เอาไปเป็นลูกกระทะกินตัวเล็กแหละ
ด้านนี้เป็นลูกเลยครับ เต็มท้ายรถกระบะเลยครับพี่น้อง
เอาไปใส่รถเออว่ามาไปไหนเอาอีกเอาจับเครื่องขั้นรถนี่ซอก
เออ ฮะ บัดที่นี่เขาเก็บขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเขาเอาไปแจกข้างในอีก <laughs> มาชิมเบิง แม่นครับ
บ้านน้องสังมีแต่ผู้ใจดี ขอให้ถือหวยรวยเบอร์เด้อ
อยากได้คำนี้
<laughs>
อุ้ยบ่เอาพ่อ
เอา ใครอยากได้ลูกขอหนีว่าสันบ่เอาบ่เอาไผก็ว่าบ่เอาใครอยากได้ลูกขอหนีนะแม่นครับ <laughs> คือว่าบ่เอาบ่เอา
มันก็ได้ท้องดูนะ
ครับนี่ด้านหลังเฮาครับเป็นหลวงพ่อแก้วธรรมโชโตครับนี่ครับขึ้นไปขอพรได้ครับ นี่ครับ นี่เป็นประวัติของหลวงพ่อแก้วธรรมโชโตครับ นั่นครับถอยเข้าหันก็ได้ เดี๋ยวขั้วเพิ่นมาครับ แตงโม เพิ่งฝ่าวแล่นครับหนู ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง บอลขออนุญาตเดินเข้าไปเบื้องทางครับ เพื่อจะอ้อมไปด้านหลังครับ เพื่อไปจอดด้านหลังครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ